สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตู่อีซูซุเงียบหวนเพชรเกษม108ค่ะ มาส่งมอบรถ FTR 240 แรงนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีบริษัทลูกค้าเลยที่ไซต์งานลูกค้าเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ติดเครนทาราโน่5 ตัน 5 ท่อนนะคะ ยื่นยาวอยู่ที่ 14 เมตรนะคะ กระบะยาวอยู่ที่7เมตร60นะคะ เว้นเครนแล้วเหลือที่ 6 เมตร 60 นะคะ แผงทึบ 60 เซน ยาง1,100นะคะ ติดไฟเรียบร้อยนะคะ ตามขนส่งมาตรฐานเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เครนก็สวยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อตู่ได้เลย 24 ชั่วโมงทางเฟซทางไลน์ทางมือถือได้ที่เบอร์ 0935792523 นะคะ เรามีบริการส่งมอบและมีการทดสอบเครนให้ที่หน้างานด้วยนะคะ แล้วก็จดทะเบียนพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อตู่ได้ที่ตู่เพชรเกษม108เงียบหวนอีซูซุนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊าย